สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวปีขาล ในเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นะคะ ก็จะเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็จะมีทั้งหมด 10 ตำแหน่งด้วยกัน ก็จะเจาะลึกในทุกประเด็นที่คุณต้องการอยากรู้อยากทราบนะคะ สามารถดูได้ทั่วไปนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนาย คนโสดก็ดูได้ คนมีครอบครัวก็ดูได้นะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยทั่วไปเลยโดยรวม ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็สมาชิกคนเก่าคนใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์คำติชมต่างๆ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ แม่หมอก็มีความรู้สึกดีใจมากๆเลย อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เดือนแห่งความรักของคุณจะสมหวังหรือไม่อย่างไร เราก็มาดูภาพไพ่กันซิคุณมีไพ่10ใบด้วยกัน10ตำแหน่ง คุณได้ไพ่อะไรบ้างเรามาดูกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้ The Fool 8ถ้วย The Empress เด็กถือดาบ5ถ้วย6ถ้วย Chariot 1ถ้วย10ถ้วยแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ ไพ่กงล้อเราก็มาดูกันซิมาดูจากภาพไพ่ใบแรกว่าเป็นเช่นไร สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณได้ The Fool สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั้นมีเรื่องที่ทำให้คุณมีความเป็นห่วงกังวล ทั้งๆที่คุณมีอิสระที่จะเลือกเดินและมีทางเลือกหลายทางเข้ามาในชีวิตของคุณและมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ แต่ลักษณะภาพไพ่เหมือนกับว่าคุณยังมีความลังเลมีความห่วงใยที่อยู่เบื้องหลังอยู่นะคะเพราะว่าคุณหันหลัง มองไปด้านหลังแต่คุณมีทางแยกถึง4ทางที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกเดินแต่เหมือนกับว่าคุณมีเรื่องให้ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ในขณะนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ ส่วนอุปสรรคและปัญหาของคุณนั้นได้8ถ้วย อุปสรรคและปัญหาของคุณ เป็นการรอคอยอะไรแบบ หวังลมๆแล้งๆโดยที่คุณไม่มีทางรู้เลยว่าความรักของคุณนั้นจะออกมาในรูปแบบไหนความรักของคุณแอบแฝงไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจมีความน้อยใจมีความน้อยอกน้อยใจในคนรักลักษณะภาพไพ่เหมือนคุณกำลังอ้อนวอนอยู่อ้อนวอนเกี่ยวกับความรัก ขอพรหรือไม่ก็ขอความเห็นใจจากคนรักอยู่ในขณะนี้นี่คืออุปสรรคและปัญหาเกี่ยวกับความรักของคุณเหมือนกับว่าความรักของคุณนั้นไม่ค่อยสดใสเท่าที่ควร ส่วนความคิด และทัศนคติของคุณที่คิดเอาไว้คุณได้ The Empress ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้คือคุณคิดว่าความรักของคุณนั้นจะต้องเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร สักวันจะต้องมีความสุขความสมหวังแล้วก็มีความ perfect ในความรักเข้ามาอย่างสมบูรณ์แบบ และเหมือนกับว่าจะต้องเป็นไปอย่างที่คุณ คาดหวังตามที่รูปแบบที่คุณคิดเอาไว้คืออยู่ดีมีความสุขในทุกๆวันกับคนที่คุณรัก ส่วนอดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นได้เด็กถือดาบ อดีตที่ผ่านมาของคุณส่วนใหญ่แล้วเป็นความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันและก็การเอาแต่ใจ และต่างคนต่างฝ่ายคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกอยู่เสมอโดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจของกันและกันเหมือนกับว่ามีความหวาดระแวงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันและมีอะไรก็เหมือนกับว่า คอยถามคอยไถ่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรานี่คือเหมือนกับว่า รายละเอียดต่างๆนั้นต่างคนต่างไม่ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันเลยสำหรับสิ่งที่ผ่านมา ส่วนสิ่งที่คุณต้องการล่ะเป็นเช่นไรสิ่งที่คุณต้องการนั้นได้5ถ้วย สิ่งที่คุณต้องการก็คือต้องการมีความรักที่ราบรื่น มีความรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขในทุกๆวันด้วยกันแต่ที่เห็นในภาพไพ่นั้นตรงกันข้ามมันเป็นเพียงแค่เหมือนกับว่า สิ่งที่เป็นราบรื่นน่ะความราบรื่นนั้นมันเป็นเพียงแค่อดีตแต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่ คุณจมอยู่กับความรักที่ยังยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมาแต่ลืมไปว่ายังมีคนที่เขารักคุณอยู่หรือมีสิ่งดีๆรออยู่สังเกตภาพไพ่คุณเอามือเท้าคางมองก้มหน้าดู3ถ้วยที่ล้มอยู่แต่ลืมมองข้างบน ว่ายังมี2ถ้วยที่อยู่ด้านบน เหมือนกับว่า2ถ้วยนี้คือความรักที่ดีแต่คุณกลับ ไม่คิดที่จะเงยหน้าขึ้นมามองเลยมัวแต่ก้มหน้าก้มตามองสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ส่วนอนาคตของคุณล่ะเป็นเช่นไรได้6ถ้วย อนาคตของคุณนั้น สำหรับบางคนถือว่าโชคดีสำหรับการ return บางคนอาจจะรอคอยคนรักเก่ากลับมามีโอกาสที่ดีเพราะว่า6ถ้วยหมายถึงการ return กับคนรักเก่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือไม่ก็ มีความรักที่มีความผูกพันเกิดขึ้น แล้วก็ มีความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนสำหรับตำแหน่งสิ่งที่คุณกลัวนั้นคืออะไรคุณได้ไพ่ชริออต สิ่งที่คุณกลัวนั้นเหมือนกับว่าคุณกลัวระยะห่างระหว่างคุณและก็คนที่คุณรัก จะทำให้กลายเป็นความห่างเหินหมางเมินกันไป แล้วก็เหมือนกับว่า ระยะทางหรือว่าระยะเวลาจะทำให้เป็นการเหินห่างจนเกินไป และรักทางไกลก็ไม่สามารถวัดใจได้กับระยะทางและเวลา เป็นคน ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับสิ่งที่คุณกลัวเพราะว่าเหมือนกับว่าระยะทางนั้น จะทำให้เกิดระยะห่างเกี่ยวกับความรักของคุณและคู่ได้ ส่วนวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมายของคุณล่ะเป็นเช่นไรคุณได้1ถ้วย วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของคุณแผนการที่วางเอาไว้นั่นก็คือคุณมีจุดมุ่งหมายว่า ความรัก จะต้องมีการเติมเต็มเอาใจใส่ และเข้าใจซึ่งกันและกันและเต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพไมตรีที่ดีต่อกัน ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลย1ถ้วย ส่วน สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จะเป็นเช่นไรคุณได้10ถ้วย สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นั้นคือคุณหวังว่าความรักจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทำหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมองจากภาพไพ่แล้วค่อนข้างน่าอิจฉาเลยนะคะมองตากันหวานเยิ้มหยดย้อยทำตาหวานซึ้งใส่กันนะคะลักษณะภาพไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยเป็นความรักที่ค่อนข้างลงตัวสำหรับคนมีคู่มีครอบครัว ส่วน สิ่งที่คุณจะได้รับล่ะจะเป็นเช่นไรคุณได้ไพ่กงล้อแน่นอนชัดเจนไพ่ใบนี้สิ่งที่คุณจะได้รับนั้นก็คือ ความรักความเข้าใจกลับมาห่วงใยกันเหมือนเดิมสำหรับบางคู่บางคนสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจกันถือโอกาสปรับความเข้าใจกันได้เลยไพ่ใบนี้หมายถึงการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันยังไงก็ยังโคจรกลับมารักกันเหมือนเดิมมีความเข้าใจกันมากกว่าเดิมและสำหรับคนโสดมีโอกาส เจอคนที่ใช่ถูกใจเข้ามาหรือไม่ก็คนใกล้ๆตัวอาจจะสนใจคุณอยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอนาคตของคุณ6ถ้วยเหมือนกับว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนคนที่เคยเป็นเพื่อนกันหรือไม่ก็รักเก่า Return แต่มีความรู้สึกความรักความผูกพันที่ลึกซึ้งต่อกัน เกิดขึ้น ถือว่าภาพไพ่อนาคตของคุณก็ดีสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณจะได้รับนั้นก็ดี ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆสำหรับคนปีขาลในเดือนนี้มีความสุขความสมหวัง happy โชคดีมีชัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ลองมาดูซิภาพไพ่ดีแล้วจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม เราจะได้หาทางป้องกันได้จะได้ไม่ต้องประมาทเกี่ยวกับความรักเพราะว่าภาพไพ่ดีก็จริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่แน่เสมอไปอุปสรรคปัญหานั้น ต้องมีไว้ให้แก้เราดูซิ ถ้ามีปัญหาแล้วเราจะแก้ได้ไหมอะหรือว่าจะมีแต่ความโชคดีเราก็ลองดูซิขอให้ได้ไพ่ดีๆหรือว่าจะมีอะไรดีๆนอกเหนือจากนี้ให้คำแนะนำกับไพ่ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ โอ้ได้6ถ้วยแน่นอน ได้2ใบแล้ว6ถ้วยเกี่ยวกับการ Return รักครั้งเก่าหรือไม่ก็คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน3เหรียญ แล้วก็ Temperance แน่นอนความรักของคุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาเลยสมหวังสุขสมปรารถนาทุกประการในความรักครั้งนี้จากดูภาพไพ่นะความรักของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีบางคนเหมือนกับว่าคบหาดูใจกันมานานอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้ตกลงปรงใจมั่นหมายสู่ขอกันเลยก็ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การรับรู้เกี่ยวกับความรักของคุณทั้งคู่มีความเป็นไปได้หรือไม่ก็กลับมาปรับความเข้าใจคืนดีซึ่งกันและกันเพราะว่า6ถ้วยมีการ Return แน่นอนแล้วก็ได้กงล้อเป็นอะไรเหมือนกับว่าต้องโคจรกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วก็รักกัน มากกว่าเดิมด้วยซ้ำเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลยเกี่ยวกับความรักของคุณ ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าความรักของคุณได้6ถ้วย2ใบเลยอ่ะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสด อยากเจอใครสักคนที่เข้าใจแล้วถ้าเจอแล้วจะใช่หรือเปล่า เรารักเขาไหมแล้วก็จะสานสัมพันธ์ไปดีไหมเราลองมาดูซิไว้ได้ไพ่ดีๆนะคะสำหรับคนโสดจริงๆเลยที่ยังไม่มีใครมาก็ได้ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตก็ได้หรือคนที่คุยคบหาดูใจกันอยู่ก็ได้ ลองดูซิโสดแบบมีคนคุยก็มีลองดูซิได้4ถ้วย ดูซิว่าจะสานสัมพันธ์กันได้ไหม ได้อัศวินถือไม้เท้า ความรักของคนโสดนะจะเป็นอย่างไร ได้พระราชาถือไม้เท้ามีคนเข้ามานะลักษณะธาตุไฟใจร้อนพอสมควร เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ออกคล้ายๆว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆเขาอาจจะยังทำอะไรไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่หรือยังมีอะไรที่ ไม่ค่อยถูกใจคุณเพราะว่าลักษณะคนที่เข้ามาธาตุไฟค่อนข้างใจร้อนคุณเองก็อาจจะเป็นคนใจร้อนเช่นเดียวกันต่างคนต่างเหมือนกับว่าไม่ยอมลงให้กันอันนี้เราดูซิว่าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น เขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณไหมหรือว่าเขารักหรือว่าผูกพันกับคุณหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็มีเข้ามานะแต่อาจจะยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่ แล้วเขาล่ะถูกใจคุณหรือเปล่าและรักคุณรู้สึกกับคุณอย่างไรและต้องการสานสัมพันธ์กับคุณหรือไม่อย่างไรนะคะลองดูซิได้2ดาบแน่นอนมีการสื่อสารพูดคุยกันแน่ ได้9ดาบ ค่อนข้างมีปัญหา คนที่เข้ามาลองดูซิอีกใบซิ เมจิกเชียนมีโอกาสติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน สำหรับความรักครั้งนี้นะสำหรับคนที่เข้ามาถือว่าดูดีใช้ได้เลย แต่เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจมอยู่กับความทุกข์ แล้วก็ค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เซนซิทีฟมีอะไรเล็กอะไรน้อยก็คิดมากเครียดมากการพูดกันคุยกับคุณก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ก็เลยทำให้คุณออกอาการเบื่อหน่ายนิดๆเซ็งๆอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสำหรับการพูดกันคุยกันสื่อสาร แต่ก็เหมือนกับว่าการคบหาดูใจก็ค่อยให้ค่อยเป็นค่อยไปไปก่อนเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับว่าดูท่าดูทีไปก่อนนะเพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นคนฉลาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขา เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็เลือกเยอะด้วย ยังไงถ้าเจอแล้วก็คบหาดูใจกันไปก่อนเรื่อยๆอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะว่าความรักครั้งนี้ค่อนข้าง ดูแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะสำหรับคนโสดนะเพราะว่าไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางแม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้เพราะว่าความรักนั้นคุณต้องเลือกเองไม่ใช่ว่าไพ่หรือว่าหมอดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเองนะคะก็หวังว่าการทำนายของแม่หมออาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความรักความสุขความสมหวังเข้ามานะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ